โอเคในเมื่อมีวัยรุ่นก็ขอมานะครับพี่ก็จัดให้นะฮะวันนี้มีเด็กเกาะเบาะสมาชิกคนหนึ่งนะครับขอมาว่าอยากให้ลองเล่น map หนึ่งใน Roblox นั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด จากนักฆ่านี่เลย หน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะ จริงๆ map นี้เคยเล่นไปแล้วทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ จะมาเล่นให้น้องเขาอีกทีหนึ่งแล้วกัน เอาละครับตอนนี้กำลังโหลดข้อมูล loading เอส ที เค data เรียบร้อยแล้วครับนี่กลับมาแล้ว Leetonghere login รายวันซะก่อนนี่เรียบร้อยเคลมเรียบร้อยนะฮะ จบ แล้วก็เรากำลังจะ ไปร่วมวง เดี๋ยวนะอันนี้คือจำไม่ได้ละ อยู่ไหนวะโอเค ตอนนี้เหลืออีกสามสิบห้าวินะครับทักทายเพื่อนๆก่อนนี่หวัดดี หวัดดีนายโอ้โหเลเวลสามสิบเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีสาว นี่มันหมายเลขสิบแปดจากดราก้อนบอลหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะนี่หมียักษ์ นั่งรอดีไหม เออเธอมานั่งรอด้วยกันดีกว่า หรือว่าเราจะสำรวจ เดี๋ยวบ้านของเราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋ออยู่นู่น เฮ้ยคานคาน เดี๋ยวขอไปสำรวจที่บ้านเฮ้ยไม่ได้ละจิ๊บเป๋ง อ่าโอเค อีกสามวินาทีเข้าเกมนะครับทุกคน นั่งรอเลย นี่คือการโหวต map นะครับ ดูเหมือน Skate Zone น่าจะ เป็นที่นิยม จัดมา map นี้เนี่ยมันจะ random นะครับว่าเราจะเป็นนักฆ่าหรือว่าผู้ถูกล่า อ่ะโดนละ Skate Zone มาเลยดีกว่า random ครับหวยจะออกที่เราหรือเปล่า โป๊ะ อ่าไม่เป็นไรนะครับศัตรูคือใคร นี่ คนตาคล้ำโอ้โหตาโบเชียวอ่ะใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แมปไว้ให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube Awake ด้วยรวมไปถึง Facebook Page Awake Game ตอนนี้นักฆ่าจะเกิดมาอีกไม่ช้านะฮะเราจะต้องเอาตัวรอดสวัสดี นี่อะไรอะกด E เอายางมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวก่อน คืออะไรวะเฮ้ย วิ่งครับตอนนี้วิ่งก่อนตอนนี้ฆาตกรอยู่ที่นี่ ไหนละฆาตกรเดินตามหมายเลขสิบแปดไปดีกว่าเฮ้ยชิบเป่งแล้วชิบเป่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนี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 ทุกคนหนีหนีหนีโอ้ยตายตายตายเรียบร้อยแล้วโดนแล้วครับโอ้ยโดดโดดบาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บหนีหนี หนีครับตอนนี้บาดเจ็บไปแล้ว เดี๋ยวนะ บาดเจ็บนิดหน่อย มันไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ยล่วงล่วง วิ่งวิ่งวิ่ง แย่แล้วทุกคนปึ๊บกระโดดขึ้นมา อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย โดนไปทีนึงเจ็บแขนเลยเป็นไงล่ะโอ้โห บ้าบอที่สุด เดี๋ยวมันไปไหนแล้วอะ ตอนนี้ยังไงดีเนี่ย เฮ้ยออกฆาตกรอยู่แถวนี้หนีดีกว่า มันจะมีบอกนะครับว่าฆาตกรอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อน แอบเงินปุ๊บคลานคลาน โอ้โหฆาตกรอยู่นู่นครับ เอาละ ปุ๊บโอเค ฆาตกรเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกไงเฝ้าประตูไว้ด้วยนะ ชิบเป่งประตูตันเอาไงดีวะเนี่ย มันน่าจะเฝ้าประตูไว้อยู่นะครับทุกคน เราจะเดินไปหามันก็ใช่เรื่อง อยู่ฝั่งนู้นนะครับปึ๊บยังไงแล้วประตูมันจะไปโผล่ที่ไหน เดี๋ยวนะ งานงอกมันอยู่ตรงนั้นนะ เราไปทางนี้ดีกว่า หนีก่อนหนีก่อนปึ๊บ ทางนี้ทางนี้ ปึ๊บเปิดไป เจอใครเปล่าโอ้โหทางนี้ ฆาตกรอยู่ตรงนี้ทำไงอะ โต๊ะสนุกไม่ใช่โต๊ะสนุกสิ นี่มัน game center เดี๋ยวเข้าห้องสี่ก่อน ห้องสี่มีอะไรไม่มีอะไรทางตันบ้าบอนี่คืออะไร แล็ปท็อปอ๋อต้องเก็บด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ อยู่ไหนอะ เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ ห้องสามมีอะไร เก็บไปก่อนตอนนี้ เอาขายได้ขวดแตก เดี๋ยวพักก่อน มันจะโผล่มาเจอเราไหมเนี่ยฆาตกรอยู่นู่นโอเค อยู่ตรงนู้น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  ไปไหนเนี่ยทุกคน นี่อะไร ชิบเป่งละเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนู้น หนีก่อนหนีก่อน ทางนี้ทางนี้ทุกคน บาดเจ็บที่แขนไปหนึ่งแผลนะฮะตอนนี้หนึ่งแผลถ้วน โอเคเฉดสีแตกคืออะไรไม่รู้ อยู่ข้างหลังเรานะครับ ต้องระวังนิดหน่อย cursor เหลืองๆนั่น ไม่ใช่เรื่องดีอยู่ตรงนู้น อันตรายชิบเป๋งตอนนี้ โซนนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับ มาแล้วครับ เคลื่อนที่เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเปิดไปจะเจอไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลเดี๋ยวนะนี่คืออะไรอะเก็บก่อน อุ้ย กลับเข้ามาตรงนี้อีกแล้ว เดี๋ยวดูก่อน นั่นไง เดี๋ยวนะเขาอยู่ตรงนั้นกันเปล่าวะนะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีผมม่วง อยู่ไหนนะอุ้ย นะอีกนาทีครึ่งทุกคน เราจะรอดไหม ประเด็นคือประตูมันอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ก็แล็ปท็อปอีกเก็บก่อนตรงนี้ สะสมของก่อนโอเคยืนด้วย สวัสดีครับหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนะสาวจะเปิดอีกสิบสิบวินาที เอาแล้วไง จะรอดไหม โดนไปแขนซ้ายโดนไป โดนตรงหัวนมพอดี ทางออกกำลังเปิดอยู่โอเคไปเลยทุกคน นี่แหละจังหวะนี้เรียบร้อยผ่าน โอเค หนีได้นะครับนี่ได้ตังค์มาด้วยแจ๋วปะล่ะ นี่ อ่าหนีพ้นครับสบายมาก เออรอบแรกผ่านไป ถือว่า เรารอดนะครับแสดงว่าฆาตกรเนี่ยยังมือใหม่ อ่ะเหลืออีกครึ่งนาทีเขาจะให้โหวตใช่ไหม โอเคจัดไป นั่งรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไร เฮ้ย คืออะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ยอ๋อ ยังไม่มีรอดผู้รอดชีวิตต่อไป เดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้เขายังหนีไม่ได้ แต่เราหนีได้โอเค เมื่อกี้แม่สาวโดนฆ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน ส่วนเราก็รอดตามระเบียบครับ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ปิดประตูบ้านได้ด้วย นี่คืออะไร เรามีด นี่มาละมีมีดอะไรก็ไม่รู้ละ ไปดีกว่าอีกสิบสองวินะครับ โอเคไหนเมื่อกี้ใครไม่รอดหวัดดีหัวเน่ง โอ้โหเธอใส่ชุดอะไรเนี่ยเซ็กซี่เหลือเกินวันนี้ตาแดงจ้ะ อ่าอุ้ยน่ารักเฮ้ยคนนี้น่ารักโอเคเดินตาม ไปไหนอะแบบไหนโรงเรียนตอนกลางคืนนี่มัธยมสยองขวัญ ว่าเขาให้นั่นอ่ะน่าจะโหวตเป็นเอกฉันท์แล้วครับ แปดต่อหนึ่ง หวังว่าหวยคงไม่ออกที่เราไม่อยากเป็นฆาตกรฆ่าใคร สวัสดีจ้ะเลิฟยูสวัสดีจ้ะ มาเลย จะได้เป็นฆาตกรไหม อ่าออมสินเป็นฆาตกรนะครับนี่ฆาตกรหน้ายิ้ม ออมสินสองหกสี่สี่คือฆาตกรนี่หัวดังโงก มา เอาละครับสวัสดีฟังเพลงอะไรอยู่อะเราอะ แอบตรงนี้ได้ไหมแอบได้ด้วยเฮ้ย บาบอนะจอจี้ เดี๋ยวออมสินออมสินอยู่ไหน ไม่ได้แล้วตรงนี้ไม่น่าจะดี ฆาตกรอยู่ที่นี่แก๊สสามารถคืออะไรวะ เฮ้ย สวัสดีเสื้อเหลืองมาทำอะไรเนี่ย นี่อะไรอะขวดแตกเหรอ เดี๋ยวไม่รู้อยู่ไหนเลยอะ แต่เราว่าเราน่าจะมาที่นี้นะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม เครื่องรถยนต์เดี๋ยวสวัสดี แอบก่อน แอบนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ตู้แรกอ่ะมันมักจะเป็นประเด็นนะ เดี๋ยว ตรงนั้นมีอะไรให้เก็บอะไรก็ไม่รู้ขวดแตกแล้ว เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียง เอาละครับตอนนี้เราออกไปดูหน่อยสิ ชิบเป่งละ ไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวนะตรงนี้ออกไม่ได้ งานงานงอกตรงนี้มีเปล่า แอบก่อน ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เอาแล้วครับมันต้องออกแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวทางนี้ได้ไหมโอเค ทางนี้น่าจะยังได้อยู่นี่อะไรอ่ะ เก็บก่อนปิกซี่คืออะไรวะ นี่เอาครับตอนนี้ไล่เก็บของ ของก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบ มีตังค์เดี๋ยวนะแอบแอบตรงนี้แอบตรงนี้ อุ้ยแอบนี้แอบนี้โอเค ตรงนี้น่าปลอดภัย อุ้ยนี่ไง โดนเขี่ยกันหมดแล้วตอนนี้ อยู่ตรงนั้นเอง เราก้มก่อน รักษาตัวรอดเป็นยอดดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอันตรายอันตราย อันตรายอันตราย เดี๋ยวนะ มันจะมาหรือเปล่าวะ แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้คานกระดึบกระดึบ คันต่ำคันต่ำ แกล้งตายแกล้งตายตอนนี้ อีกประมาณสามนาทีนะฮะไม่ถึงดี ตอนนี้แกล้งตายครับสวัสดีครับผมแกล้งตายอยู่ กระดึบกระดึบสวัสดี สวัสดีตรงนั้นมีแว่นด้วยเก็บแว่นได้ไหม ปึ๊บ เฮ้ยชิบเป๋งเดี๋ยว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  อยู่ไหนอะ อะไรมาใครปิดประตูด้วยใครปิดเปิดประตู น่ากลัวชะมัด เอ๊ะยังไงดีเนี่ย สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆนะทุกคน ยังไงสิ น่าจะอยู่หน้าห้องนี่แหละ ดูจากสัญญาณชีพ น่าจะประมาณนั้น มันน่ากำลังจะดักรอเรานะครับ เอาแล้วครับ โดนฆ่าไปแล้วตอนนี้ฟื้นตัวสิบคนคืออะไรเนี่ยวัตถุประสงค์ประจำวัน อ๋อเราต้องมีการช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับ เราจะช่วยยังไงอะ เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้ สวัสดีครับ โหวตสามครั้งนั่นคือภารกิจเหมือนกัน เป็นอาชีพ target นะครับมา เราจะเล่นสักสองแมตช์ก็น่าจะพอนะ สาแก่ใจน้องทิติพงศ์หรือเปล่าจำไม่ผิดชื่อทิติพงศ์นะครับ นะ ลองไปเอาของก่อน ตรงนี้น่าจะโอเค แว่นตาเชื่อมคืออะไรวะ ตาเชื่อมเป็นอะไรกับยายเชื่อม ปึ๊บ สวัสดีครับผมอยู่นี่ครับ มาแล้วฮะตอนนี้ น่ากลัว หนีครับผมวิ่งดีครับโกยตับแนบครับผม มันเจอเราแล้วทุกคน มันเจอเราแล้วทุกคนวิ่งครับวิ่ง วิ่งครับโอเคเราเจอประตูด้านหน้าแล้วทุกคน เรียบร้อยครับหนีจนได้โอ้โห เมื่อกี้เห็นมีดโผล่มานะฮะ น่ากลัวชะมัดเลย อ่ะโอเคถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผ่านไปสองแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรกันเนี่ย โหดจริงอะไรจริง เดี๋ยวดูก่อนนี่คืออะไรมีดทำอะไรได้บ้างคุณต้องการซื้อหรือไม่มีตังค์เท่าไหร่เนี่ยมีหกร้อยกว่าเองบ้าบอที่สุด นี่เท่าไหร่ สี่พันกว่าเอามาทำไม บ้าบอนะจอจี้ มีมีดถูกกว่านี้ไหมโหถ้าทาง กลุ่มนี้น่าจะแพง อ่า แย่สุดๆไปเลย สวัสดีครับ นายรอดป่ะเมื่อกี้อ้าวอีกสักอีกสักแมปแล้วกันนะฮะ พื้นอะไรเนี่ยพื้นดินที่ยุติธรรมคลาสสิก <laughs> ภาษาไทย บรรลัยจริงๆอ่ะอีกสักแมปหนึ่งแล้วกัน คราวนี้ เราจะพยายามวิ่งไปเรื่อยๆนะครับมา โอ้ยตอนนี้ได้ของมาด้วยอัญมณีอะไรก็ตามแต่ มาเลย เราจะเป็นฆาตกรหรือเปล่า ไหนดูซิอ้าวไม่ใช่ฮะ เจอใครฆาตกรไร้หน้า นี่ วัยรุ่นอเมริกาที่ไร้หน้า โอเค ภารกิจเราต้องช่วยเหลือเพื่อนได้ด้วยนะ แต่ฆาตกรนะคนนี้น่าจะเก่งดูทรงแล้วน่าจะเก่งหวัดดีสาว เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง <laughs> ขานขานเดี๋ยวเข้าไปนี้ได้ไหมเข้าได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนี่คือสวนสนุกใช่ไหมเก็บของก่อน โอเคขวดสีเขียว มีอะไรอีกฆาตกรอยู่นี่ไหนฆาตกร สมาร์ทโฟนคืออะไร อยู่ไหนอะฆาตกร ไหนจะฆาตกร ตอนนี้วิ่งวิ่งอย่างเดียวตรงนี้ วิ่งไม่คิดชีวิตตรงนี้น่าจะเป็นประตูทางออกนะครับ น่าจะเป็นประตูทางออกตรงนี้ อุ้ยมาแล้วนั่นไง บาบอนะจอจี้ เอาละเราเห็นละเราเห็นฆาตกรแล้วครับตอนนี้ วิ่งหนีก่อนตอนนี้ <laughs> วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว มาปะเนี่ย อุ้ย มาเปล่ามาเปล่า น่ากลัวน่ากลัว เก็บของด้วย เงินก็สำคัญหลอดแตกหักจะขายได้เท่าไหร่ อะไรอุ้ยอัญมณีได้ด้วยโอ้สุดยอดนี่คือขุมทรัพย์นะครับแหมไม่เล่นไปเสียใจแย่นี่อะไรเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยฆาตกรอยู่แถวๆนู้น เฉดสีแตกออกมาทำไม อุ้ยโดนทำลายแล้วมีคนโดนทำลายแล้วครับทุกคน เครื่องรถยนต์ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปไหนแล้วหวัดดีสาว นี่ ไม่รู้มันไปไหนฆาตกรน่ะ อุ้ยไหนนั่นตัวอะไร เดี๋ยวก่อน แล้วเมื่อกี้สาวน้อยวิ่งไปนู้นเพื่อ เดี๋ยวก็โดนยำหรอก เดี๋ยวก็โดนเฉือน ไม่รู้ตอนนี้วิ่งเก็บตังค์ไปก่อน มีอะไรเก็บบ้างนี่อะไรเนี่ย ของเก่าๆเบาคืออะไร อยู่ไหน ขวด เอาแล้วครับ ถุงเต็ม งานงอกนี่น่าจะเป็นประตูทางออกนะครับ โอเคเดี๋ยวแอบแถวนี้ก่อน ทำให้อยู่ตรงนี้ น่าจะปลอดภัยนะครับ ฝืนตัวสิบคน เพื่อนไม่มีเลยตอนนี้ ไม่รู้เพื่อนไปไหนละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ วนหาก่อนตอนนี้ สวัสดีครับ เก็บไม่ได้ ทำไงดีเนี่ย ทำไมมันเงียบอย่างนี้เนี่ย ทำไมมันช่างดูดูร้างขนาดนี้เดี๋ยวนะดูแถวๆนี้ก่อน อุ้ยเดี๋ยวนะ ราวรีเซาคืออะไรอ่ะ เอ้า คืออะไร นักฆ่าได้อะไรเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวนะ defeat อะไรเนี่ยงง ไม่เข้าใจคือเราหนีไม่ได้เหรอหรือยังไง ไม่รู้เลยครับ บอกตรงๆไม่รู้เลยฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนนะครับเล่นให้สาแก่ใจน้องที่ขอมานะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะพยายามเล่นใหม่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับ Awake นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละทุกคนครับสวัสดีครับ